ไอ้นี่เขาเรียกหม้อสามขา
ครับ
ไม่ต้องสงสัยนะเพราะมันมีสามขา มันไม่มีสี่ขา ถามว่าทำไมต้องสามขา เดาต้องเดา นักโบราณคดีถ้าเดาไม่เป็นมึงอย่าเสือกมาเรียนโบราณคดี
ต้องต้องเดา
มันต้องเดา มันมาจากก้อนเส้ารู้จักใช่ไหมก้อนเส้า เส้าแปลว่าก้อนหิน
ครับ
ก้อนเส้าก็คือก้อนหินสามก้อนที่เวลาเขาจะหุงต้มเตาอะเตาอะขาสามขาเนี่ยมันมาจากก้อนเส้า
อ๋อโอเค
ทีนี้มันเป็นเรื่องของการประดิษฐ์ประดอยก็อีกเรื่องหนึ่งให้มันมีสามให้มันมีสามจุดแล้วกันสำหรับหม้อมันจะได้ตั้งได้อันเนี้ยเป็นบุคลิกสำคัญ ของกลุ่ม อาจจะว่าบ้านเก่าก็ได้เพราะว่ามันพบที่บ้านเก่าเนี่ยเป็นครั้งแรก แต่หลังจากพบที่บ้านเก่าแล้ว มันได้มีการสำรวจขุดค้นต่อๆไปทีนี้พบทั้งทิวเขาตะวันตกเลย
อ๋อย่านตรงนี้
ชายแดนพม่า ตั้งกับแม่ฮ่องสอนลงไปจนถึงมาเลเซียพบหมด จากการศึกษาตั้งแต่แรกเขาก็พบว่ามันก็อายุประมาณ สองพัน กว่าปีแหละครับใช้ทำอะไร ไม่ได้ใช้หุงต้ม ทำเลียนแบบ ภาชนะหุงต้มที่มีก้อนเส้าสามขาติดอยู่ด้วย แต่ไม่ได้ใช้หุงต้ม มันเป็นภาชนะ สำหรับเป็นเครื่องเซ่นผี ใช้ไปใส่หลุมศพโดยเฉพาะ ต้องให้ชัดเจนนะครับ ชีวิตประจำวันไม่ได้ใช้
ครับ
ทำขึ้นมาเฉพาะพิธีกรรมเพื่องานศพ ถามว่ามันมีแบบอย่างมายังไง ไม่ทราบ แต่จากการศึกษาตั้งแต่ยุคแรกตั้งแต่ยุคที่ไทยเดนมาร์กเขาขุดค้น อาจารย์ชินอยู่ดีได้เขียนไว้ในหนังสือก่อนประวัติศาสตร์ในประเทศไทยพิมพ์ครั้งแรก สองพันห้าร้อยสิบ คือ ห้าสิบห้า ปีมาแล้วเนี่ยนะฮะ ท่านอธิบายว่าไอ้ลักษณะหม้อสามขาแบบเนี้ยแบบเนี้ยนะครับ มันเป็นวัฒนธรรมที่มาจากจีน ลุ่มแม่น้ำฮวงโห พูดกันง่ายๆว่าวัฒนธรรมลุงชาญก็แล้วกัน อยู่ลุ่มน้ำฮวงโห ลุ่มน้ำฮวงโหอยู่ตอนบน ของประเทศจีนทุกวันนี้นะครับ ส่วนลุ่มน้ำแยงซีเกียงเนี่ยอยู่ตอนล่าง ลุ่มน้ำฮวงโหเนี่ย เต็มไปด้วยพวกฮั่นเขาเรียกต้าฮั่นฮั่นคือจีนแท้ เขาโม้อย่างนั้นนะครับเขาเขาคุยเขาโอ้อวดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นในเอกสารจีนจะเรียกคนที่ไม่ใช่ฮั่นว่าฮวน แปลว่าพวกป่าเถื่อนคนที่เป็นฮวนเนี่ยก็อยู่ลุ่มแม่น้ำแยงซีคืออยู่ทางทิศใต้ของแม่น้ำหวงโห ไอ้กลุ่มชนที่อยู่ทางตอนใต้ของจีนเนี่ยซึ่งอยู่ใต้ลุ่มน้ำแยงซีเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นเขตโซเมีย มันเป็นบริเวณภูเขาสลับซับซ้อน เป็นหลักแหล่งของ คนร้อยพ่อพันแม่ จีนเรียกว่าพวกเย่โซเมียเนี่ยมันกินพื้นที่ตั้งแต่ใต้ลุ่มน้ำเยงซีเนี่ยลงมาจนถึงลุ่มน้ำเจ้าพระยาลงไปจนถึงคาบสมุทร ประกอบด้วยคนร้อยพ่อพันแม่หลายเผ่าอยู่ทางใต้ของจีน มีทั้งคนพูดภาษาตระกูลต่างๆเช่นทิเบตพม่าจีนทิเบต มอญเขมรมงเมียนคนในโซเมียเนี่ย มันไปมาหาสู่แลกเปลี่ยน มีความสัมพันธ์กันอยู่ตลอดเวลามีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ไม่น้อยกว่า สองพันห้าร้อย ปีมาแล้วไอ้พวกพูดภาษาไทยก็อยู่ในส่วนหนึ่งของคนพวกนี้ด้วย รวมทั้งกะเหรี่ยงและละวะ กะเหรี่ยงพูดภาษา พม่าทิเบต ละวะพูดภาษาตระกูลมอญเขมร ไทยพูดภาษาตระกูลไตไทย เพราะฉะนั้นมันปนกันอยู่นี่หมด ไอ้วัฒนธรรมต่างๆที่รับแลกเปลี่ยนกับจีนหรือที่มีอยู่เองอยู่แล้วมันก็เคลื่อนไหวมาตลอดเวลารวมทั้งไอ้หม้อสามขานี้ด้วย นักโบราณคดีมักบอกว่าหม้อสามขามาจากเมืองจีนผมจะบอกว่าไม่ใช่นะครับพูดผิดพูดใหม่ได้นักโบราณคดี ทำเลียนแบบครับเขาทำเลียนแบบมาไม่ใช่ไปขนเอามาหรือไปซื้อเอามาไม่ใช่ อย่าพูดเรื่อยเปื่อยไปอย่างนั้นนะครับ คือพยายามจะบอกว่าคนไทยมาจากเมืองจีนนั่นแหละซึ่งไม่จริง มันมีคนกลุ่มหนึ่งมาจริงแต่ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดมาไม่ใช่ มันเคลื่อนย้ายโยกย้ายมันมีทั้งมาและมันมีทั้งไปมันไปไปมามาทุกทิศทุกทางไม่ใช่ทิศทางเดียวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อในศาสนาผีเรื่องขวัญ การที่เอาภาชนะดินเผาใส่ลงไปในหลุมศพก็ด้วยความเชื่อเรื่องขวัญเกี่ยวเหมือนกันนะครับและถ้าคุณไปพบหลักฐานทางโบราณคดีจีนเราจะพบว่าแม้กระทั่งหลุมศพจินซีทั้งหมดนั้นน่ะก็คือระบบความเชื่อในศาสนาผีเรื่องขวัญ
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง